สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ก็อย่างเช่นเคย วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับฟุตบอลมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว วันนี้ เราจะมาในหัวข้อเรื่องอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะค่อยๆติดตามกันไปนะครับ ซึ่งเมื่อ คราวก่อนผมได้มีโอกาสได้ ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะ ตาม Facebook หรือตามเว็บไซต์ต่างๆ เกี่ยวกับฟุตบอลนั่นแหละ ก็เลยได้ข้อความดีๆมา ข้อความหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่า มันจะมีอยู่ 3L ที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับ การเป็นโค้ชนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะลึกกันในประเด็นนี้ว่าอะไรบ้าง มี L อะไรบ้างที่น่าจะสมควรที่เราจะหลีกเลี่ยง ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านนักกีฬานะ ที่สวนสาธารณะ มันอาจจะมีแบบ เงาบ้างนะ ต้องขออภัยด้วย มันอาจจะมืดบ้างสว่างบ้าง แล้วเดี๋ยวจะเดินคุยกันไปเรื่อยๆ นี่ผมอยู่ในสวนนี่ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีเงา ของต้นไม้แล้วก็แสงแดดบ้าง เดี๋ยวมันก็จะมีสลับสลับกันไปเงี้ยนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อน เดี๋ยวจะ ทำให้แสงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเรากลับมาในเรื่องฟุตบอลดีกว่า คราวนี้ อะไรบ้างล่ะที่เขาบอกว่าควรหลีกเลี่ยงสำหรับ 3L ซึ่งผมก็ไป จากที่เขา ได้แนะนำมาก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะ มันจะมีอยู่ 3 คำที่เป็น 3L คำแรกก็คือ lap คำที่ 2 ก็คือ line คำที่ 3 ก็คือ lecture ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะไปทีละประเด็นนะว่า lap line lecture เนี่ยมันหมายความว่าอะไร พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะไปอันแรกกันก่อนเลย อันแรกนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ lap lap ที่เขาหมายความนี่คืออะไร lap ก็คือรอบ หรือรอบสนามนั่นแหละ หรือถ้าจะให้แปลให้ตรงจริงๆก็คือการวิ่งรอบสนาม ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ย ในสมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆด้วยนะ ในสมัยที่ยังซ้อมบอลอยู่กับตอนเมื่อ 20 กว่าปี 30 กว่าปีที่แล้วนะ ไอ้เรื่องแลบเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่เราทำกันบ่อยมาก แล้วก็จะทำกันเป็นเรื่องแรกๆ ตอนที่เราไปสนามบอล ก็คือมาถึงก็วิ่ง 10 รอบ ถ้าใครทันรุ่นผมก็น่าจะเคยแบบนี้กันมาบ้างนะ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเป็นวิชาพละก็คงโอเคนะ ในการ warm up หรือในการที่จะ ทำให้ร่างกายพร้อมการอบอุ่นร่างกายอะไรพวกนี้นะก็คือน่าจะโอเค แต่ถ้าเราพูดถึงในมุมของฟุตบอลนะ ถ้าเรามาถึงเราไปอ้าวไปวิ่ง10รอบเลยเนี่ย มันทำได้ไหมมันก็คงทำได้นะ แต่ถามว่า แล้วมันมีอะไรที่มันจะดีกว่าที่ทำแบบนั้นล่ะ มันน่าสนใจมากกว่าไหมล่ะ คือถ้าเราหาสิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่าเนี่ย มันก็สามารถที่ทำให้กิจกรรมที่มันดูน่าเบื่อนั้นเนี่ย มันทำให้น่าสนใจมากขึ้น ถูกไหมถ้าคุณ เป็นโค้ช สมัยเก่าหรือโค้ชที่อาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้เยอะ ก็มาถึงก็จับเด็กวิ่งเลย อีกอย่างนึงโค้ชที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมการฝึกซ้อมนะเพราะคิดอะไรไม่ออก อย่างน้อยๆมันก็ฆ่าเวลาได้นะ10รอบนี้อาจจะ เกือบ 20 นาทีแล้วนะ <laughs> เราให้ค่าเวลาในการที่จะไปวาง marker ในการที่จะคิดแบบฝึกณเดี๋ยวนั้น ซึ่งจริงๆแล้วสมัยนี้มันคงไม่เหมาะสำหรับการทำอย่างนั้นแล้วนะครับ เพราะอันนี้คือการซ้อมเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นสมัยใหม่ และสิ่งที่แนะนำก็คือการที่จะทำยังไงให้การอบอุ่นร่างกาย มันน่าสนใจ เรื่องแรกคือน่าสนใจก่อน เรื่องที่2คือทำยังไงที่มันจะทำให้มันเขาเรียกอะไร mix รวมกันระหว่างการอบอุ่นร่างกายด้วยเทคนิคด้วยหรืออะไรพวกนี้ซึ่งมันอยู่ในการ warm up ทั้งหมดเลย ถ้าจะเป็น ให้แนะนำก็คือการอาจจะเอา passing มา ในการ warm up ไหม เพื่อ พัฒนาเรื่องการ passing ไปด้วย แล้วก็ได้การ warm up ไปด้วย หรือ ball control จะเป็นการเดาะบอลไหม หรือจะเป็นการ dribbling นะเลี้ยงบอลแล้วก็ warm ไปด้วย ซึ่งไอ้รูปแบบเนี่ยวันนี้เราคงไม่มานั่งเจาะกันว่าจะเอารูปแบบไหน เราอาจจะแค่เป็นหัวข้อหลักๆ สมมุติว่าถ้าคุณทำได้เนี่ยมันทำให้การ warm ตรงนั้นเนี่ยไม่น่าเบื่อ พอไม่น่าเบื่อเสร็จเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยอยากจะเล่น อยากจะฝึกซ้อม นี่เรายังไม่พูดถึง fun game นะที่จะเชิญชวนเขายังไงให้สนุกไปกับการฝึกซ้อมในวันนั้นให้ได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เป็นหน้าที่ของโค้ชที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นเลย ซึ่งใน Google หรือใน YouTube เลยผมเชื่อว่ามันมีแบบฝึกที่เยอะไปหมดเลย แต่การที่จะเอามาผสมผสานกับตรงนี้แหละมันจะเอามายังไง ถ้าคุณไม่เข้าใจมัน บางครั้งบางคนที่เคยได้ไปสอนนะครับ บางคนเนี่ยจะจำมาแล้วก็เอาลงไปสอนเลยโดยที่ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรเฮ้ย แบบฝึกนี้มันได้อะไรบ้าง นอกจาก warm up มันได้ passing ไหม มันได้ dribbling ไหม หรือมันได้ shooting หรือมันได้ ball control พวกนี้ซึ่งถ้ารู้มันก็ทำให้การซ้อมมันนั้นเนี่ยก็ทำให้ ตรงกับวัตถุประสงค์หรือประเด็นที่คุณต้องการซ้อมในวันนั้นด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นหัวข้อสำคัญ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเรื่องคำว่า lap นะครับ คราวนี้เราจะมาคำที่2ก็คือคำว่า line การที่ผมไป แนะนำหรือการไปออกคอร์ส ในการอบรมโค้ชในหลายๆคอร์สที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องไลน์เนี่ยสำคัญที่เรากำลังคุยกัน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยการยืนต่อแถวแล้วก็การซ้อมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องปกตินะ ต่อแถวนี่ไม่ใช่ต่อแค่ 2-3 คน ซึ่งมันต่อกันเยอะมากเป็น10คนยกตัวอย่างการยิงประตูหน้าประตูถ้าเห็นได้ชัดคือต่อแถวยิงประตูเลย ยิงยิงยิงยกเว้น fun game นะ fun game มันอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้อง ต่อแถว แต่ถ้าไม่ใช่ fun game แต่เป็นแบบฝึกเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันการ warm up ที่เราต้องการเนี่ยมันมีประสิทธิภาพด้วยโดยที่เด็กก็ไม่ได้รอนาน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ลายที่เรา เตรียมไว้เนี่ยมันเป็นลายที่มันไม่ได้ยาวจนเกินไป อาจจะเป็นลายสั้นๆ อันนี้คือข้อแนะนำนะอาจจะเป็นลายสั้นๆก็ได้ หรือทำยังไงให้มันไม่เป็นลายก็ยังได้เลย ยกตัวอย่างมันจะสัมพันธ์กันเรื่องของจำนวนผู้เล่นเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้คือการวางแผนที่โค้ชจะต้องเตรียมมาตั้งแต่แรก เพราะถ้าคุณไม่มีการวางแผนที่ดีอ่ะ คุณก็จะไม่รู้แล้วว่า แบบฝึกนี้มันเอื้อสำหรับการซ้อมของคุณหรือเปล่าแล้วมันต้องทำกี่ลายกี่แถวเพื่อที่จะให้ แบบฝึกหรือว่าการฝึกซ้อมนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ถ้าคุณเตรียมตัวมาดีคุณจะรู้แล้วว่าวันนี้เด็กมีกี่คน คุณต้องการให้มันมีกี่แถวกี่ลายหรือลายละกี่คน แล้วมันสามารถใช้เวลาเป็นตัวกำหนดได้ไหมอะไรพวกนี้มันก็จะสืบเนื่องไปกันหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือการที่ทำยังไงให้ ลายของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นลายที่มันต่อแถวกันยาวจนเกินไปซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะอย่าลืมว่าสมมติว่าเวลาเด็กมากันเยอะๆ 20-30 คนแล้วต้องมาต่อแถว ถ้าเราลองคิดเป็น เวลานะครับสมมุติว่ามี20คนเนี่ยกว่าเขาจะกลับมาได้เล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสมมติถ้าเราต่อเล่นบันบายบันนะเล่น1 ต่อ 1เนี่ยกว่าเขาจะกลับมาได้เล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาต้องรอไปถึง19คนนะ ซึ่งไม่น้อยนะ19คนเนี่ยมันเยอะมากนะ มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะกลับมาได้เล่นอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าเวลาที่เขาได้เล่นเนี่ยมันก็น้อยไปด้วยแต่ถ้าเราซอยลายดีๆหรือว่า มีการบริหารจัดการดีๆเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเล่นฟุตบอลได้เร็วขึ้นแล้วก็ฝึกซ้อมได้บ่อยมากขึ้นความถี่ของการเล่นก็มากขึ้นด้วยเขาก็จะไม่เบื่อสำหรับเด็กๆนะครับเด็กๆก็จะไม่เบื่อก็สามารถที่จะ เล่นได้ตลอดเวลาแล้วก็สนุกไปกับการฝึกซ้อมอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไม คำว่าลายแล้วก็ทำจำนวนของการต่อแถวที่มันน้อยเนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับการฝึกซ้อมเช่นกัน อันนี้ก็ลองไปประยุกต์ เป็นข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3คำว่า lecture เนี่ย lecture ไม่ใช่แบบจด ที่อาจารย์พูดนะ lecture ในความหมายของเขาคือการอธิบายนานๆ การพูดนานๆการแนะนำนานๆซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นผลดีสักเท่าไหร่โอเคอธิบายดีแล้วแต่ทำยังไงที่จะอธิบายให้สั้นและกระชับ ให้เข้าใจง่าย ซึ่งผมมีคำอยู่2คำที่เอาไปใช้บ่อยๆมากๆนะครับเวลาที่จะเอาไปแนะนำโค้ชรุ่นใหม่นะผมใช้คำว่า short and sharp คำนี้แหละคือสำคัญ short คือสั้นๆ sharp คือคมๆทำยังไงที่คุณจะพูดให้สั้นและคมและเข้าใจง่ายที่สุด เราจะไม่ใช้เวลาในการอธิบายนานจนเกินไปจนเด็กเบื่อหรืออธิบายบ่อยครั้งจนเกินไปจนเด็กเบื่อเมื่อก่อนมันจะมี ในการเคยฝึกมาเหมือนกันนะเล่นอยู่ สักพักหนึ่งอ้าวเป่านกหวีดตอนนั้นเราไม่เข้าใจ เล่นอยู่เป่านกหวีดเล่นอยู่เป่านกหวีดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวสอนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวสอนอยู่อย่างนั้นบ่อยมากจนทำให้เราเบื่อในการเล่นเลยเพราะว่ามันหยุดบ่อยมาก นึกออกไหมว่าเด็กที่กำลังเล่นอยู่เหงื่อกำลังออกเหงื่อกำลังแบบท่วมเลย กำลังจะสนุกกับมันกำลังจะยิงประตูโดนหยุดสอนอีกแล้ว พอกำลังจะยิงประตูโดนหยุดสอนอีกแล้วพอกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มกำลังจะตัดบอลได้หรือตัดบอลได้แล้วเคยเจอไหมเด็กบ่นเลยแบบว่าทำไมต้องเป่าจังหวะนี้ฉันกำลังทำได้ดีอันนี้ก็เป็นศิลปะของโค้ชเหมือนกันในการที่จะ ดูเวลาหรือ timing ที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ได้พูดที่มันเยอะเกินไปนะครับอย่าง ให้คำแนะนำง่ายๆคือการที่จะพูดในช่วงต้นเนี่ย ให้กระชับและเข้าใจง่ายที่สุด ส่วนตรงกลางเนี่ยจะนิดๆหน่อยๆอาจจะครั้งหรือ2ครั้งไม่เกินนี้แล้วก็สุดท้ายคือไปสรุปเลย เราจะไม่ได้หยุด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 จนทำให้เกมเนี่ยมันไม่ต่อเนื่อง อันนี้ก็คือคำว่าเลคเชอร์ที่เขาแนะนำมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น 3 ข้อหลักๆที่คิดว่าโค้ชเนี่ยควรหลีกเลี่ยง 3L นะ 3L หลักๆที่โค้ชควรหลีกเลี่ยง Lab Line Lecture ก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ดูผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับ 3 ข้อนี้จริงๆมันมีมากกว่านี้เยอะเลยแต่ 3 ข้อหลักๆนี่แหละถ้าคุณไปปรับใช้ได้มันก็ทำให้ประสิทธิภาพหรือ การฝึกซ้อมของคุณเนี่ยมันดีขึ้นไปด้วย ก็ฝากไว้ด้วย ผมหวังว่า คลิปนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับโค้ชที่ได้ฟังนะครับ ส่วนน้องๆที่ได้ฟังก็โอเค อาจจะเอาไปเพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้สำหรับตัวเองก็ได้อันนั้นก็แล้วแต่ในอนาคตเผื่อจะเป็นโค้ชก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากคลิปนี้ไปด้วย ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ แล้วก็คราวหน้าก็ลองมาดูอีกว่าผมจะหาข้อมูลดีๆกับฟุตบอลเนี่ย มานำเสนออะไรอีกในคราวถัดไป วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ